เร็ว ออกมาออกมาล่ะมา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  ครบแล้วบ่นี่หนึ่งสองสามสี่ ไปใช้อีกสองคน มือนี้เดี๋ยวพี่แบงค์จะพาโชว์แอลลีลาจากอุดรอันนี้นุ่มอุดรแวนติอุดรบ้านเดียวกันน่าจะรู้จักกันอยู่สูไหม
แมนครับผม
ไปใส่อีกสองมาช่วงนี้มันหนีบอกว่า มาเร็วๆ มา18บวกปิดตาไปเด้อ เอาพี่แบงค์จะพาน้องทำอะไรก็ทำเด้อไปก่อนไม่ไป
เอา ไปใส่
ให้เวลา1 นาที โชว์ลีลาการแสดงจากอุดรธานี
ที่แรก
โซเอลโซ
<laughs> เขาต้อง ลองแบ่งทีมก่อนอันนี้ทีมอีก3คนอันนี้ทีมอีก3คนนะครับ เขาอยากรู้สมรรถภาพทางเพศของแดนเซอร์ชายของโตเกียวมิวสิกครับ
โอ้ยตัวเกี่ยวสภาทั้งเพบเสื่อม
เอาบ่ยาบูลี่ลูกน้องต้องหาเบิ้งก่อนจังสิรู้ นักดนตรีขอดนตรีให้เด้าๆหน่อยนะฮะขออันนี้เป็นทีมแรกครับผมทีม A นะฮะผมจะเป็นกรรมการมือนี้ เอาทีม A จัดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว้า โอ้โห เฮ้ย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  ปัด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  ทีม B ฮะ ทีม B Are you ready? ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปัดปัดปัด กรรมการดนตรี เอาสำลีแหละอนาจารย์ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมตบมือให้กับแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกด้วยนะครับตบมือให้กับแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกแล้วก็ขอบคุณด้วยแล้วกันครับผม มาแบบพิธีกรมา บอส
ใส่ล่ะเขาเจ้าเม่นว่า EP นี้ทำไมขาวจังพะนะ <laughs> ขอบคุณพี่แบงค์โซจูขอเสียงปรบมือหน่อยคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ